สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาอัปเดตนะคะ แม่สาวกุหลาบไฟแชยองบ้างดีกว่านะ หลังจากที่ถูกลือเรื่องรักๆมาเยอะนะคะ จริงๆน้องแชงเนี่ยทำงานตลอดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างเราเลยไม่รู้นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งน้องชอบทำงานเบื้องหลังด้วย ก็อย่างที่รู้จรดปากกาอยู่กับค่ายป๋า teddy เรียบร้อยแล้ว ก็ร่วมเป็นครูผู้ปั้นเด็กๆแล้ว เราติดเรียกว่าแม่หนูแชงน้องแชงใช่ไหมแต่จริงๆตอนนี้เป็น รุ่นพี่น้องแชงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นทั้งรุ่นพี่แล้วก็เป็นน้องในสายตาเราด้วยงงไหม งงเนาะอ่ะไปต่อเลยดีกว่าค่ะ ล่าสุดวง meovv นะคะ แอดดูเป็นแมวที่หมดแรงมากนะทุกคน วง meovv น้องใหม่มี member 5 คนที่ป๋าเท็ดเขาปั้นขึ้นมาเป็นวงแรกของค่ายเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญมากๆนะ แล้วก็คือกระแสกำลังมาแรงมากๆเลย เพราะทุกคนก็อยากรู้เพราะว่าป๋าเท็ดเนี่ยปั้นมาหลายวงแล้วโดยเฉพาะ blackpink คือดังกระฉ่อนเลยใช่ไหมอ่ะเขาก็มองว่าเอ๊ะน้องใหม่ออกมาจะเป็นแบบไหน และที่แน่ๆ ก็คือเหมือนมีเงาของ blackpink อยู่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งใน member ที่คล้าย jennie มาก จนลือกันว่าเป็น minijennie ไม่ใช่ลือสิ เป็นฉายาของน้องเขาเลยนะ ตอนนี้คือโตเป็นสาวสวยแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่ามีกลิ่นอายของ blackpink เพราะว่ามีน้องแชงค่ะเข้าไปอยู่เบื้องหลังช่วยให้คำแนะนำน้องๆด้วยนะคะ น้องแชงบอกว่าตอนเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้าทุกคนมีเวลาแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่จะฝึกที่จะทำงานดนตรีแบบนี้ได้อย่างเต็มที่ น้องแชงบอกว่ามันสำคัญมากนะ ถ้าคุณได้โอกาสนี้คุณต้องดื่มด่ำแล้วก็ฝังตัวเองอยู่กับมันให้มากที่สุด โอ้โห เป็นตัวแม่สายอาร์ตมากในคำแนะนำแบบนี้นะคะ แต่ถึงว่าเขาเรียกว่าจะมีส่วนประกอบบางอย่างเป็นแบบชมพูดำเข้าไป แต่ถ้าไปดูแล้วทั้งแนวเพลงแล้วก็บุคลิกแล้วก็ภาพลักษณ์ต่างๆ ไม่เหมือน blackpink เลยนะอะทุกคนอาจจะพอได้ดูบ้างแล้วเนาะรู้สึกยังไงกันบ้างแอดว่าไม่เหมือนนะน้องๆกลุ่มนี้เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ด้วยความที่ blackpink เนี่ยเป็นวงรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จสูงมาก น้องๆหลายคนในวงก็เลยดูพี่ๆเนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างแน่นอนนะ ซึ่งแอดก็ดูหุ่นสาวๆแต่ละคนเนี่ยมีความฟาดความ fierce ลุคนางแบบกันมากๆตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็อายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ที่บอกว่าเป็น minijennie เนี่ยน้องเอลล่าเนี่ยอายุแค่เพียง 16 ปีเท่านั้นนะคะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ เห็นตอนนี้เขาก็กำลังตามข่าววง meovv กันอยู่นะคะ แล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงด้วย ก็เลยจะมาแนะนำสมาชิกแต่ละคนให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะจ๊ะ สมาชิกทั้ง 5 คนก็คือเอลล่า กาวอน ซูอิน อนนา และนารินนั่นเอง เริ่มกันที่คนแรกเอลล่านะคะ หรือว่าเอลล่ากลอส เธอคนนี้มีชื่อเกาหลีด้วยว่านาบี ซึ่งแปลว่าผีเสื้อนั่นเอง เกิดวันที่ 1 ธันวาคม 2008 เธอเป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลี โดยคุณพ่อเป็นชาวอเมริกันและคุณแม่เป็นชาวเกาหลีนั่นเอง ส่วนสูง 168 เซนติเมตร ส่วนเส้นทางวงการบันเทิงก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็นนางแบบเด็กตั้งแต่อายุแค่ 2 ขวบเท่านั้น ถ่ายแบบให้กับ Gap Kids Zara Lacoste Levi's แล้วก็ยังเป็นโฆษณาแบรนด์ไอศครีม Baskin Robbins อีกด้วย แล้วก็น้องเข้ามาอยู่ในสังกัด The Black Label มาตั้งแต่ปี 2018 คนนี้แหละนะคะที่มีฉายาว่า Little Jennie หรือว่า Jennie เล็ก Jennie น้อยนะคะ เหมือน Jennie เวอร์ชั่นเด็กสุดๆเลยแล้วก็จะเห็นภาพของน้องเนี่ยอยู่กับพี่ๆ blackpink อยู่ตั้งแต่สมัยยังเป็นละอ่อนน้อยเลยทีเดียว ตอนนี้เจอกันอีกทีก็โตเป็นสาวซะแล้วล่ะค่ะ มาถึงคนที่2กันบ้างนะคะ คนนี้ก็ยังอยู่ที่ลูกครึ่งค่ะ ควงแขนกันมาเลยกับน้องเอลล่านะคะ คนนี้กาวอนค่ะ ก็เกิดวันที่ 27 เมษายน 2005 นั่นเองนะคะ ก็เป็นสัญชาติเกาหลีอเมริกา ส่วนสูง 175 เซนค่ะ น้องเคยเป็นเด็กฝึกที่ yg กว่า 5 ปี โอ้โห เคี่ยวจนข้นมาแล้วนั่นเองนะ แล้วก็มาต่อด้วยการเป็นเด็กฝึกของป๋าเท็ดที่ The Black Label ตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ ความสามารถของชีดีกีคือร้องเต้นและแรป และที่สำคัญหุ่นขนาดนี้เป็นนางแบบด้วยนั่นเอง มาต่อที่คนที่ 3 สมาชิกซูอินคนนี้เป็นสาวชาวเกาอย่างแท้ทรูนะคะ แต่ว่าเธอพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมากๆ ส่วนสูงคือ 168 เซนติเมตรค่ะ ซูอินเนี่ยมาเป็นเด็กฝึกที่ The Black Label ตั้งแต่ปี 2019 เลยนะคะ ก็มาอยู่นานขนาดนี้รับรองว่าเข้มข้นแน่ๆสำหรับวิชาที่ป๋าเท็ดมอบให้นะ มาถึงน้องอันนากันแล้วค่ะ คนนี้ชื่อเล่นว่าแอนนี่ เพราะว่าเธอเป็นสาวน้อยมาจากเมืองโทยามะของญี่ปุ่น เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน 2005 ส่วนสูง 164 เซนติเมตร เป็นสาวตัวบางร่างน้อยนะคะ เคยเป็นนางแบบ แล้วก็เคยเป็นนักแสดง รวมถึงเป็นเด็กฝึกมากว่า 5 ปีส่วนความสามารถพิเศษของเธอนั่นคือกีฬากระโดดเชือก นอกจากนี้ยังชอบแต่งหน้ารักสวยรักงาม ชอบเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะไปดูนะคะวงการ K-POP ค่ะ พี่ๆคนไหนแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยคือไปดูหมดนะคะ ส่วนคนสุดท้ายนารินคนนี้สายแซ่บมากๆนะคะ เธอเกิด 15 สิงหาคม 2007 สัญชาติเกาหลีค่ะ แต่ว่าพูดได้ไปเลย 3 ภาษานะคะ ก็คือเกาหลี ญี่ปุ่น อังกฤษนั่นเอง เธอชื่นชอบสีชมพูสุดๆ คุณหนูนะคะ รักซานริโอมาก ชอบ blackpink แล้วก็ชอบเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นต่างๆ นั่นเอง ซึ่งจุดเริ่มต้นในวงการก็คือเธอเนี่ยโด่งดังในโซเชียล TikTok นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเกิดมาในตระกูลที่รวยและสวยมาก สวยและรวยมากอะไรแบบนั้นเลย แล้วก็เป็นเด็กฝึกมา 4-5 ปีนะคะ เขาบอกว่าคนนี้คือเต้นได้เวอร์วังอลังการมาก ทุกคนก็ต้องรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆ meovv กันดูนะคะ
วันนี้แอดไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือ สาวๆ blackpink ของเราเติบโตค่ะ กลายเป็นครูกันไปหมดแล้วนะ สอนน้องสอนอย่างงั้นอย่างนี้ คนนู้นคนนี้ก็มีบทบาทเป็นบอสเป็นอะไรมากขึ้น เห็นแล้วก็ชื่นใจเวลามันผ่านไปไวจริงๆเลยละค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ แอดจะเอาอะไรมาฝากยังไง กด Subscribe ไว้นะจ๊ะ จะได้ดูก่อนใคร บ๊ายบายค่ะ